การเดินหน้าไปสู่ Green Economy หรือว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นสิ่งที่ตอนนี้ภาคเอกชนรวมไปถึงผู้ประกอบการต้องทำกันด้วยนะคะ ดังนั้นเองภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมพลาสติกค่ะ เขาจะมีวิธีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อย่างไรกันบ้าง วันนี้มีสกู๊ปพิเศษมาฝากค่ะ
ประเทศไทยตั้งเป้าหมายเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ภายในปี 2065 ซึ่งการบรรลุเป้าหมายที่ท้าทายนี้จะต้องอาศัยทุกภาคส่วนในการร่วมกันผลักดันอย่างจริงจัง ไทยเป็นหนึ่งในฐานการผลิตพลาสติกและอุตสาหกรรมยางที่สำคัญของโลก โดยอุตสาหกรรมพลาสติกถือเป็นส่วนสำคัญในการขยายตัวของอุตสาหกรรมปลายทาง เช่นชิ้นส่วนยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ทางการแพทย์ และบรรจุภัณฑ์ ซึ่งด้วยแนวคิด BCG Model ทำให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมพลาสติก เริ่มปรับธุรกิจสู่ความยั่งยืน ลดการปล่อยคาร์บอน รวมไปถึงการใช้วัสดุทางเลือก เช่นพลาสติกชีวภาพ หรือพลาสติกรีไซเคิล
จริงๆ อุตสาหกรรมพลาสติกนะครับ จริงๆ จะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงที่โควิดระบาดช่วงแรก แต่จริงๆ แล้วอุตสาหกรรมพลาสติกมีความจำเป็นนะแม้ทั้งในช่วงระหว่างที่โควิด การเติบโตจริงๆของอุตสาหกรรมพลาสติกเรามีอย่างต่อเนื่อง นะครับอย่างในอดีตจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย10 กว่าปี การเติบโตในเมืองไทยอยู่ที่ประมาณเกือบ 4%นะครับแนวโน้มในข้างหน้าเนี่ยอาจจะชะลอบ้าง แต่ว่าอัตราการเติบโตก็คงอยู่ในช่วงประมาณสัก 3%นะครับจริงๆ อุตสาหกรรมพลาสติกเองเนี่ยสอดคล้องกับทางด้านของ BCG ทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราสามารถที่จะนำนะมาประยุกต์ได้หมดเลยนะครับผมยกเป็นตัวๆไปได้นะครับทางด้านของตัว B นะครับซึ่งเราหมายถึงทางด้านของ Bio Economy หรือว่าเศรษฐกิจชีวภาพเองเนี่ย นะเราเองสามารถที่เอาพลาสติกนะผสมทางด้านของชีวมวลต่างๆนะครับเพื่อมาใช้งานต่างก็เป็นการใช้ส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นวัสดุทางธรรมชาติ ซึ่งมูลค่าต่ำมากๆ หรือการที่นำทางด้านของวัสดุทางธรรมชาติเองพืชผลต่างๆ มาแปรรูปเป็นพลาสติกชีวภาพ ซึ่งโรงงานในเมืองไทยตอนนี้เองก็มีการตั้งขึ้นมาอย่างพอสมควร และภายในปี 2 ปีนี้นะครับ โอกาสที่ไทยเองจะเป็นผู้ส่งออกพลาสติกชีวภาพเนี่ยจะถึงขั้นระดับที่ 3 อันดับที่ 3 ของโลก เพราะฉะนั้นในตัว B เองเนี่ยเรามีการสนับสนุนอยู่เรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ ตัว C เองจะหมายถึงทางด้านของเศรษฐกิจหมุนเวียน ตัวพลาสติกต่างๆเนี่ยสามารถนำไปหมุนเวียนต่างๆได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นแนวโน้มที่ดีมากๆ เพราะว่าทั่วโลกเองนะถ้าพูดถึงบรรจุภัณฑ์ต่างๆ มีแนวโน้มว่าที่ผู้ประกอบการต่างๆ เสนอให้บรรจุภัณฑ์เนี่ยมีทางด้านของพลาสติกรีไซเคิลหรือเรียกว่า PCR Post Consumer Recyclate เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างในปี 2025 เองเนี่ยแนวโน้มก็คือว่าต้องมีส่วนผสม 25% 2030 50%แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นความจำเป็นตรงด้านทางด้านนี้มีมากขึ้น อีกอย่างที่ประกอบกันก็คือว่าเมื่อทำเป็นพลาสติกรีไซเคิลเองนะครับจะสามารถทำให้พลาสติกรีไซเคิลเองเนี่ยปล่อยตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับลงมาได้เท่ากับครึ่งหนึ่งของตัวเม็ดใหม่เลยทันที ตัวถัดไปก็คือตัว G ตัว Green นะครับทางด้านของผู้ประกอบการต่างๆนะในประเทศไทยเองก็เริ่มปรับตัวเอง ก็คือว่าเริ่มปรับปรุงในลักษณะกระบวนการผลิตนะครับเพื่อให้ลดการปริมาณคาร์บอน เริ่มมีการใช้พลังงานต่างๆ ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกนะครับก็เป็นพลังงานที่มีราคาที่ถูกลง และปล่อยมลพิษต่างๆ หรือว่าลดคาร์บอนลงมาได้ด้วย
แม้ภาครัฐจะมีกลไกการส่งเสริมโดยสิทธิประโยชน์ทางภาษี การให้คำปรึกษาให้ธุรกิจมุ่งสู่ความยั่งยืน รวมถึงธนาคารพาณิชย์หลายแห่ง เริ่มมีสินเชื่อสีเขียว เพื่อให้ธุรกิจปรับปรุงประสิทธิภาพ ใช้พลังงานทดแทน แต่การเปลี่ยนผ่านยังต้องได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกมาก
อุตสาหกรรมพลาสติกเราสามารถเทียบไปได้ทั้งหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับเราต้องดูก่อนประกอบกันว่ายกตัวอย่างทางด้านของอุตสาหกรรมหรือว่าเศรษฐกิจทางด้านของการหมุนเวียนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องมีการปรับปรุงคือว่าตัวโครงสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็ทางด้านของผู้บริโภคเอง เพราะว่าทางด้านของเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือว่าจะต้องมีการเก็บรวบรวม มีการคัดแยกจนกระทั่งนำมาสู่การรีไซเคิลตรงการเก็บรวบรวมเอง เราก็ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานนะฮะประกอบกับทางด้านของกฎหมายที่จะเกื้อหนุนให้ทางด้านของผู้บริโภคเองเนี่ยให้ความร่วมมือในการที่จะนำขยะต่างๆนะครับ มารวบรวมแล้วก็ทิ้งและคัดแยกให้มันเป็นระบบมากขึ้นนะครับ
ภาคเอกชนเริ่มเดินหน้าในการต่อยอดธุรกิจ โดยบริษัท Informa Market ประเทศไทย เตรียมจัดงาน Plastic and Rubber Thailand 2023 ในวันที่ 10-13 พฤษภาคมนี้ เพื่อจับคู่ธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ให้ผู้เข้าชมงานเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในระยะยาว เพิ่มศักยภาพทางการผลิตตอบรับนโยบาย BCG Model และจะมีส่วนช่วยขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจเติบโตได้ในอนาคต
ในส่วนของพลาสติกและ rubber เนี่ยก็จะเป็นงานที่ตอบโจทย์นะครับในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายหลากหลายอุตสาหกรรมในส่วนของ S curve เนี่ยก็แตะมีการใช้เรื่องของพลาสติกทั้งหมดนะครับเราลองเห็นโอกาสตรงนี้นะครับในการที่จะจัดงานพลาสติก rubber เนี่ยขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้เนี่ยโดยควบคู่กับงาน Intermac นะครับเป็นงานแสดงเครื่องจักรนะครับในอุตสาหกรรม ซึ่งมีเทคโนโลยีที่ต่อเนื่องกับในส่วนของการผลิตในส่วนของพลาสติกและยางอยู่แล้วนะครับ และยังจัดร่วมกับ ในส่วนของงาน Subcon Thailand นะครับเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับอุตสาหกรรมไฟฟ้านะครับอุตสาหกรรมในส่วนของ Supporting Industry ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมพลาสติกและยางเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าอุตสาหกรรมการผลิตเป็นส่วนสำคัญในการเติบโตของเศรษฐกิจไทย แต่ Net Zero เป็นวาระระดับชาติที่ต้องการความร่วมมือ ทั้งการออกนโยบายจากภาครัฐ และการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนของภาคเอกชน เพื่อรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่จะส่งผลกระทบกับคนรุ่นต่อไป
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมในรูปแบบแบบนี้นะคะหรือว่าการปรับเปลี่ยนตามเทรนด์ Green Economy นะคะเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดของอุตสาหกรรมอื่นๆมานำเสนอกันต่อแล้วค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันบ้างดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยต้องมาเตือนภัยกันสักหน่อยเพราะว่ามิจฉาชีพในช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะเยอะละค่ะแล้วก็แอบอ้างเข้ามาถึงเรื่องราวของสถาบันการเงินด้วยค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร